ชาวบ้านที่ทำสวนของลำพะยานี่ค่ะเขาบอกว่าเรานั้นตัดยางนี่กรีดยางแบบนี้นี่รายได้น้อยเพราะยางถูกสมาชิกจะทำยังไงที่จะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเลยปรึกษากับอบต.กันว่าจะทำยังไงดีว่าจะให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็อบต.ก็เห็นมีเส้นยางพาราอยู่ก็เลยเอามาให้ชาวบ้านทำกันค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีประมาณ 15 คนค่ะจากคนจากในพื้นที่ค่ะเราก็เอามาสานมาทำนี่เราก็เอาสีแต่ละสีมาผสมกันว่าเราจะชอบสีไหนหรือว่าลูกค้าสั่งมาค่ะออเดอร์ที่มาส่วนมากเวลาไปออกบูธอะไรแบบนั้นแล้วเขาลูกค้ามาเห็นมาชอบแล้วก็สั่งเขาก็สั่งว่าเขาชอบสีนี้เราก็ทำให้ตามที่เขาสั่งค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะต้องการเอาสีไหนสีไหนมาผสมกันได้ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะที่นี่ที่เดียว ที่มันแตกต่างจากเส้นพลาสติกนะคะเส้นนี้มันจะนิ่มกว่าพอเอาไปใช้แล้วเขาบอกว่าดีมันนิ่มทำความสะอาดก็ดีไม่ต้องยุ่งยากสีไม่ค่อยจะหมองเวลาใช้ก็ใช้ได้นาน ถ้าใครสนใจ 0983592315 นะคะ